สวัสดีค่ะนอตโตะยำปากบานนะคะ แห่งเมืองจันทบุรียำที่แซ่บที่สุดในโลกจันทบุรีนะคะ <laughs> ตำเตี๋ยวนะจ๊ะนี่เส้นเส้นเล็กเส้นจันนะคะ ใช่หรือเปล่า <laughs> ลวกนะคะ เส้นอะไรไม่รู้แต่รู้ว่ายี่ห้อนี้เหนียวนุ่มมาก ลวก แล้วก็เช็คนะคะว่าเส้นมันนิ่มหรือยัง เส้นมันนิ่มหรือยังหมูสุกหรือยังเห็นไหมเส้นเหนียวมาก ใช้ได้นะคะ แล้วก็จะทำการ ล้างน้ำนะคะล้างน้ำเย็นน็อกน้ำเย็น เอาเส้นขึ้นแล้วหมูขึ้น แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นห้าหน่วย โอเค พร้อมนะคะ เครื่องตำเตี๋ยวพริกจ้า อันนี้หนึ่งเม็ดพอ พริกแห้งนิดหน่อย ผงชู กระเทียม ต่อไปถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ใส่ไป ตำให้แตก แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ สีดาจ้า นิดหน่อย มะนาวนะคะ หนึ่งเสี้ยว แล้วก็ปลาร้าปลาร้าเป็นปลาร้าปรุงรสเนาะ หลายคนไม่เข้าใจคิดว่านัตโตะจะใส่ปลาร้าเพียวๆอย่างเดียว อันนี้คือนัตโตะปรุงรสแล้วนะคะทุกคน โคเลโคเล ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ จะได้ แล้วก็ใส่เครื่องตำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เราลวกไว้เมื่อกี้ ลงไป ไม่ต้องตำแรงมาก แล้วก็ลูกค้าขอ บวกตีนไก่ด้วย ขอหยิบตีนไก่แป๊บนึงนะคะ นี่ ตีนไก่ของเราต้มสมุนไพรนะคะ อย่างดีแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็ต้มจนเปื่อยนิ่มนะคะ นี่ เห็นไหมแค่จิกนิดเดียวเนื้อก็หลุดแล้ว แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ครกนะคะ นี่ ลูกค้าบวกเพิ่มอยากบวกอะไรบอกได้หมดทุกอย่าง everything ตักนะจ๊ะใส่จานค่ะ อืม น่ากินเนาะ นะคะเห็นเองยังอยากกินเลยเนี่ย ยังไม่จบนะ ตำเตี๋ยวนะคะปกติเราจะมีอันนี้ให้ด้วย นี่กากหมูเจียวเองนะคะใส่ไปอีก ช่ำๆแบบนี้เลยทุกจานก็จะได้แบบนี้เหมือนกันสำหรับตำเตี๋ยว ยำหัวปรีนะคะ เจ๊คอโดดแดงสามเม็ด น้ำปลา มะนาว มะนาวอีกหน่อยนึงแล้วกัน น้ำเชื่อมนะคะ นี่ จ้าจ้า น้ำพริกเผา เอามาแล้วมาแล้ว แล้วก็ กุ้งแห้งนิดหน่อย บีค่ะ ยำหัวปีเราอันนี้เป็นเมนูใหม่ของเรานะคะกำลังจะเปิดขายที่ร้านเร็วๆนี้ coming soon นะคะอยากให้ทุกคนได้ชิม อะไรที่มันอร่อยและแปลกใหม่นะคะนี่พริกเราจะใส่เป็นอย่างนี้นะทุกคน เห็นไหม อันนี้ให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะ ว่าน้ำยำมันเข้าที่หรือเปล่า อืมรส ใส่อันนี้นะคะน้ำสด นิดหน่อย เพิ่มความมันใส่กะทินะคะทุกคน แต่มันแข็ง นิดหน่อย อาจจะเยอะไปหน่อย นี่เห็นไหม คนนะคะแล้วก็ชิมค่ะชิมอีก เพราะว่าเราจะทำขายเราต้องเทสให้ชัวร์จริงๆ อืมเลิศใส่หมูสับด้วยนะทุกคน นี่ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปอีก แล้วก็ กุ้งนะจ๊ะ กุ้งสุก เห็นไหม ที่สำคัญนะคะวัตถุดิบของเราวันนี้ นี่ค่ะ หัวปรีหรือดอกกล้วยนะคะนี่ใส่ลงไป แบบนี้เลยทุกคน ใส่ผักรวมนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยพอ พอแบบหอมหอมแหมแหม พร้อมแล้วเราจะตักเสิร์ฟกันนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟนะจ๊ะ นะ ยังไม่จบนะสิ่งที่ต้องกินคู่กันกับยำหัวปีคือ อันนี้เลย นี่ หอมเจียวนะจ๊ะ เราจะบอกว่าโคตรฟิน ยำหัวปียำดอกกล้วยร้านนโตะยำปากบานจันทบุรี นี่นะคะต้องมีแบบหอมเจียวติดอย่างนี้ด้วย นี่จ้า อืม อยากให้ทุกคนได้ชิมจังเลยอ่ะ หมูกับกุ้งนะทุกคน มีน้ำยำด้วย อยากให้ทุกคนได้ชิมจังเลยรสชาติแบบนี้ อือรส มาแล้วอย่าลืมสั่งเมนูใหม่เมนูนี้นะคะยำหัวปี ยำดอกกล้วยนะคะร้านนโตะยำปากบานค่ะ ยำจัดหนักนะคะนี่ลูกค้า request มาขอเป็นปลาร้าแล้วก็ เพิ่มตีนไก่ด้วยนะคะ เนี่ย ใส่ พริกเขียวพริกแดงมาแล้วใส่กุ้งแห้งไปค่ะจึงซื้อสดจึงมากลูกค้า request มาขอเพิ่มตีนไก่นะคะนี่เครื่องจัดหนักนะคะใส่ไป ใส่ไป ยั่ว เลิศ โคเรนะจ๊ะ โอ้โหรู้สึกว่ามันจะพดโพบอกโมบอกแตงมาก ไปค่ะ วิน่ากินเหมือนกันนะแบบเนี้ยเอาดีๆ เป็นเพราะว่าเราชอบดูดอันนี้ด้วยเหรอเนาะ อืม แก ว่าบาป ลูกค้าคนไหนสั่งนะฉันอยากเปิดเมนูนี้จังเลย
น่ากินมากเลย
โอ้ ยำจัดหนักเพิ่มตีนไก่จ้ายั่วมากแม่ค้าเห็นยังอยากกินเลย ก็อย่าลืมมากินยำด้วยนะคะร้านนโตะยำปากบานจันทบุรียังเปิดอยู่นะคะยังมีลมหายใจแบบโรยลินอยู่ค่ะ <laughs> นี่ก็ซูมแบบ over zoom อ่ะ เปิดทุกวันที่เปิดค่ะปิดทุกวันที่ไปเที่ยวนะคะกรุณาโทรสอบถามวันเปิดปิดร้านก่อนนะคะ